จัดมาทั้ง 2 รุ่นตามคำขอเลยนะ ตัวนี้ก็คือ Black Shark Funcooler 5 1590 และตัวนี้ก็คือ Black Shark Funcooler 5 Pro 2390 มาดูกันตั้งแต่แกะกล่องกันเลย เดี๋ยวเรามาที่ Funcooler 5 กันก่อนนะครับ นี่ คู่มือดาวน์โหลด ไม่มีอะไรละ ตัวนี้ก็คือ Funcooler 5 มาดูดีไซน์ของเขาก่อนนะครับ ดูดีไซน์นะ ตัวเล็กไม่ใหญ่นะครับ กระทัดรัด ตัวนี้พัดลม 7 ก้านใบพัด รอบสูงสุด 5,000 RPM ช่วยระบายความร้อนออกจากตัวเครื่องได้ไว ต้องบอกว่ารุ่น Funcooler 5 เขาจะไม่รองรับแอปพลิเคชันนะ สามารถเสียบแล้วก็ใช้งานได้ทันที ในส่วนของกำลังไฟตัวนี้ OC 27 วัตต์ แล้วก็ในส่วนของเรื่องเสียงนะครับ เสียงเงียบ 38 เดซิเบล ทำความเย็นสูงสุดไวใน 1 นาที ตัวนี้จะมีเทคโนโลยี Duo NTC Over Temperature Protection ป้องกันอุณหภูมิสูงเกินไป มีมอนิเตอร์อุณหภูมิภายในแบบเรียลไทม์จะปิดอัตโนมัติเมื่ออุณหภูมิเกิน 60 องศา หรือว่าต่ำกว่า -15 องศา แล้วก็ที่ตัวเครื่องนะครับ มีไฟ RGB Full Color สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ วิธีการปรับเปลี่ยนก็นี่ตรงนี้กดที่ปุ่ม power 2 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนสี ที่ด้านข้างก็จะมีพอร์ตชาร์จนะครับ พอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องใส่นะ ช่องใส่ back clip นี่มาดู back clip back clip นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ที่ด้านหนึ่งก็จะมีช่องใส่ไม้เซลฟี่หรือว่าขาตั้งกล้อง อันนี้ดีเลยนะครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยากนะ เสียบเข้าไปแล้วก็กด ดังแกล้งคือใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะทดสอบใส่กับมือถือที่ไม่ใส่เคสดูก่อน เขาสามารถใช้กับมือถือที่มีความกว้างตรงนี้นะ 66-88 มิลลิเมตร เดี๋ยวผมลองใส่เคสให้ดูนะ เคสแบบปกติทั่วไปที่ใช้งานนะครับ ก็จะมีแบบว่าหนา <laughs> ดูดิ หนาไหม นี่ นี่ใส่เคสนะครับ โอ้โห แบบนี้มั่นใจขึ้นเยอะ แต่เวลาใช้งานจริงนะ ผมจะบอกว่าถ้าเราใส่เคสเนี่ย มันก็แล้วแต่บางกรณีนะ ถ้าแบบเคสหนาๆเนี่ย อาจจะได้ความเย็นไม่เต็มที่ ถ้าใช้งานแบบไม่ใส่เคสอ่ะ ก็คือสามารถใช้งานได้แบบเต็มที่เลยนะ แล้วก็ในส่วนของ MagSafe ผมไม่มี iPhone ทดสอบให้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เคสอันนี้ให้ดู แตะปุ๊บ นี่ติดแล้วนะครับ แต่อย่าเขย่าแรงนะ เขย่าแรงนี่ก็มีตกเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือในส่วนของ Black Shark Funcooler 5มาดูที่ Black Shark Funcooler 5 Pro กันบ้าง นี่ 5 Pro เลยนะ ตัวนี้เรียกว่าขวัญใจเลยทุกคน นี่ แกะกล่องดูพร้อมกัน ดูตัวเครื่องนะครับ เห็นไหมสวยกว่า magcooler 4 Pro อีกนะ เห็นไหม5 Pro ดีไซน์เขาจะสวยกว่ารุ่น magcooler 4 Pro เปรียบเทียบให้ดูเลยนะ ด้านซ้าย Funcooler 5 Pro ด้านขวา magcooler 4 Pro ดู เปรียบเทียบกันเลยนะครับ นี่ ดู โอ้โห ฟินนี่คือถี่กว่าเดิมนะ เห็นไหม ตัวนี้ OC 27 วัตต์ แล้วก็ตัวใหม่ Funcooler 5 Pro เนี่ย OC 35 วัตต์ โอ้โห นี่ อันนี้ยังไม่ได้เปิดดูไฟเลยนะ ก็ให้ดูคร่าวๆนี้ก่อนนะครับ นี่ ข้างในจะมีพัดลม 7 ก้านใบพัด รอบพัดลม 5,700 RPM ช่วยระบายความร้อนออกจากตัวเครื่องได้ไว ตัวนี้จะรองรับแอปพลิเคชัน Shark Arsenal ปรับแต่งค่าได้เยอะ สถานการณ์ทำงาน อุณหภูมิ และเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน มีเปลี่ยนสีไฟ มีโหมดการทำงาน แล้วก็ตั้งเวลาหยุดการทำงาน ในส่วนนี้เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูอีกที ในส่วนของเรื่องเสียง เสียงเงียบ 39 เดซิเบล ทำความเย็นได้สูงสุดไวใน 1 นาที ตัวนี้ก็มีเทคโนโลยี Dual NTC Over Temperature Protection ป้องกันอุณหภูมิสูงเกินไป มีมอนิเตอร์อุณหภูมิภายในแบบเรียลไทม์ จะปิดอัตโนมัติเมื่ออุณหภูมิสูงเกิน 60 องศา หรือว่าต่ำกว่า -15 องศา แล้วก็เขาจะมีไฟ RGB Full Color ได้หลายรูปแบบนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดผ่านแอป เราก็สามารถกดปุ่ม power อันนี้กด 2 ครั้งได้ กด 2 ครั้งก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับ ในส่วนของพอร์ตชาร์จก็จะอยู่ที่ตรงนี้ พอร์ตชาร์จ Type C รองรับ PD ชาร์จ 35 วัตต์ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ในกล่องนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมี back clip แล้วก็จะมีช่องใส่ไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้องเนี่ยด้านเดียว อุปกรณ์ในกล่อง Funcooler 5 Pro เนี่ยจะมีสายชาร์จมาให้ด้วย ในส่วนของ Funcooler 5 จะไม่มีสายชาร์จนะครับ ดูสาย แล้วก็จะมีโลโก้ Black Shark ความยาวของสายจะอยู่ที่ 1.50 เมตร มีอะไรอีก อ๋อ ก็จะมีคู่มือต่างๆ นานา แล้วก็วิธีการดาวน์โหลดแอป โอเค อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้ เดี๋ยวลองติดตั้งแบบ MagSafe ดู แรงดูดดีนะครับ ลองดูนะ นี่ ตัวนี้แรงดูดจะดีกว่ารุ่น 5 ธรรมดาอีกนะ ในส่วนของการใส่ back clip ก็เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็กดลง จนได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงนี่คือแน่นแล้วนะ อีกด้านหนึ่ง นี่แค่นี้เองทุกคน เดี๋ยวมาทดสอบลองหนีบกับมือถือที่ไม่ได้ใส่เคสดูนะครับ นี่นะ แล้วก็ดูตรงปุ่ม เห็นไหม เรียกว่าไม่โดนปุ่มนะทุกคน แล้วก็ลองทดสอบแบบใส่เคสดูบ้าง นี่ เรียกว่าสบายๆเลยนะ ถ้าเราใช้งานกับมือถือที่ใส่เคสหนาๆความเย็นนี่อาจจะไม่เต็มที่แต่ถ้าเราใช้งานกับมือถือแบบเพียวๆเลยนะ อันนี้เรียกว่าจัดเต็ม เรียกว่าเต็มที่เลยแหละเดี๋ยวมาดูในส่วนของการใช้งาน Black Shark Funcooler 5 เมื่อเราเสียบสายนะครับไฟก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ โอ้สวยเหมือนกันนะทุกคน นี่ แล้วก็เขาจะมีปุ่มตรงนี้นะครับการใช้งานก็จะมีแบบว่ากดค้างกด1ครั้งกด2ครั้งกดค้างก็คือปิดเปิดกด1ครั้งเนี่ยจะเป็นการเลือกโหมดนะครับก็จะมีเบาเสียงโหมด Overclock ลองดูนะ กดปุ๊บ นี่เสียงพัดลมจะดังขึ้นเลยนะครับ พอกด1ครั้ง เสียงพัดลมก็จะเบาแล้วถ้าเรากด2ครั้งล่ะ กด2ครั้งก็จะเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นแบบบีทนะครับลมหายใจ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไฟค้างเลยนะแต่ไฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆกดอีกอันนี้ก็คือปิดไฟนะครับ สามารถปิดไฟได้ด้วย กด2ครั้งก็จะวนมาที่เดิมการทำงานก็จะวนลูปไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับการใช้งานดูง่ายไหม แค่นี้เองทุกคนสำหรับ Funcooler 5 เนี่ยไม่ต้องติดตั้งแอปอะไรให้วุ่นวายนะครับเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยโอ้โหอันนี้ก็คือในส่วนของ Funcooler 5 คราวนี้มาดูในส่วนของ Funcooler 5 Pro กันบ้างเสียบปุ๊บ นี่ไฟขึ้นแบบนี้เลยนะ การใช้งานก็เหมือนกันนะ ในส่วนของที่กระพริบเนี่ยก็คือเป็นการกระพริบหาสัญญาณการเชื่อมต่อแล้วก็ดูไฟของเขานะ เฮ้ยยังสวยไหมนี่ดูข้างบนตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบระยิบระยับอะทุกคน คราวนี้มาดูในส่วนของปุ่มกดปุ่มกดเนี่ยก็จะเหมือนของ Funcooler 5 เลยนะกดค้างปิดเปิด ปิด เปิด ถ้ากด1ครั้งก็จะเป็นสวิตช์โหมดเกี่ยวกับว่าเบาเสียงโหมด Overclock โหมด Smart ซึ่งถ้าเป็น Funcooler 5 Pro เนี่ยโหมดเขาจะเยอะกว่านะอันนี้เดี๋ยวผมทำตอนเปิดแอปให้ดูอีกทีแล้วถ้ากด2ครั้ง ถ้ากด2ครั้งก็จะเปลี่ยนโหมดของไฟเหมือนกัน ถ้าเราเปิดจากในแอปเนี่ยเรียกว่าปรับได้หลากหลายมากแต่ถ้าเรากดโดยที่ไม่ใช้แอปเนี่ยเท่าที่ผมดูนะได้3แบบนะทุกคนในส่วนของการดาวน์โหลดแอป Shark Arsenal เนี่ยผมแนะนำให้ดาวน์โหลดจาก QR Code ในคู่มือนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วก็จะได้ตัวนี้มานะ Shark Arsenal ซึ่งอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับเวอร์ชั่นใหม่ก็จะเป็นตัวนี้พอเข้ามาให้เราเลือกตัวนี้นะ magcooler 5 pro คือมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละแต่อย่างที่ผมบอกไงเขาเปลี่ยนชื่อรุ่นในการทำการตลาดนะครับกดเข้าไป อ๋อต้องเปิดก่อน นี่เปิดแล้วนะ ทำการเชื่อมต่อ อันนี้เขาสแกนหากันแล้วนะ Connect เข้ามาปุ๊บโอ้โหเป็นไง UI นี่คืออย่างสวย สวยกว่าเวอร์ชั่นเดิมเยอะเลยนะ มีบอกอุณหภูมินะความเย็น -2 องศา อุณหภูมิของความร้อน51องศา อุณหภูมิของความร้อนมาจากไหนนี่จากตรงนี้ คือเขาจะดูดลมเข้าข้างหน้าตรงนี้นะแล้วก็ลมออกตรงนี้ ตรงที่เป็นซี่ๆตรงนี้เห็นไหมซึ่งเวลาที่เราใช้งาน สมมติอย่างนี้ ดูนะ มือเราก็จะไม่ไปโดนลมร้อนนะครับ โอ้อันนี้คือคิดมาดีเลยมีบอกอุณหภูมินะอุณหภูมิความเย็นอุณหภูมิความร้อนมีบอกรอบพัดลมนะครับตอนนี้ 3,480 RPM มีบอก device power นี่ใช้ไฟ 19 วัตต์แล้วก็มาดูในส่วนของที่ด้านล่างนะเห็นไหม LED setting กดปิดได้ เปิดได้ อันนี้ง่ายๆเลยนะ แล้วก็เห็นไหม ดูปรับสีปรับไฟนะครับ นี่ เพิ่มความสว่างได้ ลดความสว่าง เฮ้ยลดความสว่างสวยอะเวลาถ่ายคลิปนี่คือต้องลดความสว่างนะ แต่ผมจะบอกว่าสีจริงๆสีสดกว่าในคลิปอีกนะทุกคน <laughs> จริงๆนะ สีนี่คือเนี่ยสีเขียวนี่คือเขียวเลยนะอันนี้คือยังเห็นเขียวไม่ชัดนะมาที่ด้านล่างนะครับ speed นะครับคือปรับความเร็ว เห็นไหม ปรับแต่งได้เยอะแยะ เปลี่ยนโหมดได้หลากหลายมากทุกคน เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนไฟอย่างเงี้ย ดู จิ้มปุ๊บเปลี่ยนเป็นแบบ real time เลยนะครับ เนี่ยผมลองปรับเปลี่ยนให้ดูนะ เห็นไหม ดู อันนี้คือผมจิ้มที่สีไปด้วยนะครับ <laughs> แต่ผมว่าอันเนี้ยสวย rainbow เห็นไหมสวยไหมแล้วก็ temperature นะครับนี่อุณหภูมิสี อันนี้ก็แล้วแต่เราจะปรับนะ ผมลองปรับให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ถ้าปรับแล้วรู้สึกว่ามันมั่วเนี่ยกด restore ได้ <laughs> คืนค่าเดิม แล้วก็จะมี Pixel Canvas อันนี้คือที่เราปรับแต่งโอเคมาที่ Standard Standard ใช้ได้ไหม ต่อมานะครับ Power Config นี่ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ ตอนนี้เป็น Smart ใช่ไหมกด Silent Custom Overclock ถ้าเราเสียบใช้งานกับอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟน้อยกว่า 35 วัตต์โหมด Overclock จะไม่ทำงานนะทุกคน หลายๆคนอาจจะสงสัยผมเอาไฟมาจากไหน นี่ผมใช้ power bank นะทุกคน ผมว่ามันสะดวกดีนะ แล้วก็ power bank เนี่ย ถ้าเราหาตัวจ่ายไฟสูงๆ รองรับ PD ชาร์จนะ โอ้ สบาย แล้วก็ในส่วนของด้านล่างซ้ายสุดนะ เห็นไหม Key Setting เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ Performance ก็คือการกดปุ่มเนี่ย กดแท็บเนี่ย Performance อันนี้แท็บก็คือ 1 ครั้ง แล้วก็อย่างไฟ LED เนี่ย กด 2 ครั้งก็คือ Double Tap นี่เห็นไหมมีอะไรอีก Lab Feature กดปิดได้ เปิดได้ ถ้าเปิดใช้งานก็จะเป็นโหมด Desktop มาดูที่ 3 ขีด 3 ขีดที่ด้านบน ก็จะมี Disconnect ก็คือตัดการเชื่อมต่อนะครับ Protection นี่ทุกคนดูอันนี้นะ ที่ผมพูดไปต้นคลิปนะ เขาจะมีบอกนะ High Temp Protection นะครับ อันนี้คือว่าถ้าอุณหภูมิร้อนมากกว่า 60 องศาเนี่ย เครื่องก็จะหยุดทำงาน ซึ่งตรงนี้ไม่สามารถปิดได้นะครับ เขาจะล็อกฟีเจอร์นี้ไว้ให้เราเลยนะ คือยังไงก็ต้องใช้เพื่อความปลอดภัยของมือถือหรือว่าอุปกรณ์ที่เราเอามาใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีโหมด Low Temp Protection ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า-15 องศา เครื่องก็จะหยุดทำงานเหมือนกัน ในส่วนนี้เราสามารถปิดได้ เนี่ยผมปิดเห็นไหมปิดได้เปิดได้ แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิขั้นต่ำเนี่ยเราสามารถปรับได้ ว่าจะให้ถึง-20 องศา หรือว่าจะเอาสัก-10 องศาก็พออะไรประมาณนี้ ตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่เดิมนะ-15 องศา แล้วก็จะมี auto shutdown หมายความว่าใช้งานไปกี่นาทีให้เครื่องหยุดทำงานนะครับ
ก่อนที่จะมาทดสอบเรื่องเกม เดี๋ยวมาดูคะแนน AnTuTu ที่ผมทดสอบไว้ก่อนนะ ตัวนี้ผมทดสอบได้2ล้าน3แล้วก็ดูอุณหภูมิตอนที่ทดสอบนะ จาก 43 องศาขึ้นมา 50 องศา แล้วก็อยู่ที่ประมาณ 48 องศา สำหรับมือถือที่ผมเอามาทดสอบก็คือ Honor Magic 7 Pro เพราะว่าตัวนี้ใช้ชิปของ Snap 8 Elite นะครับ เรียกว่าเวลาที่เล่นเกมเนี่ย เอาอย่าง Genshin เนี่ย ปรับสุดนี่คือร้อนเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูคะแนน AnTuTu ของรุ่นนี้ก่อนนะครับผมเสียบใช้งานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบคะแนน AnTuTu กันใหม่อีกรอบหนึ่งนะ กด test เลยนะ ตอนนี้ 99% นะครับ นี่ เห็นไหม คะแนนเดิมจาก2ล้าน3เนี่ย ตอนนี้เกือบ2ล้าน7เลยนะ มาดูที่อุณหภูมิ 34 40 ลงมาถึง 34 นะครับ ยังไม่พอ ดูอุณหภูมิ CPU นะ 33 34 อันนี้เรียกว่าลดอุณหภูมิได้เยอะเลยนะครับ คราวนี้มาทดสอบลองเล่นเกนชินกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของการตั้งค่ากันก่อนนะ คือผมปรับแบบว่าสูงสุดอันนี้ แล้วก็ frame rate 60 แล้วก็เปิดเพิ่มประสิทธิภาพ frame rate นะครับ ตอนนี้ frame rate ก็จะวิ่งอยู่ที่ 90 เรียกว่า 90 นิ่ง ๆ เลยนะ เดี๋ยวจับเวลาไปด้วยนี่นะครับ กดจับเวลาแล้วก็บอกได้เลยนะครับว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ย ตรงนี้ไม่โดนลมร้อนเลยนะ เรียกว่าเล่นได้แบบเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้เครื่องนี้คือไม่มีอาการร้อนนะ รู้สึกว่าเย็นไปด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ 25 นาทีนะครับ ปรับสูงสุด ยังไม่พอเปิดแทรก frame rate อีกอะต้องบอกว่าถ้าไม่ได้ใช้ cooling fan นี่คือเอาไม่อยู่นะทุกคน พอมือถือร้อนนะ โอ้โห frame rate นี่เรียกว่าตกกระจาย ผมจะบอกว่าเวลาที่ผมใช้งานจริง ผมใช้ Honor Magic 7 Pro เนี่ยในการถ่ายคลิปนะทุกคน เวลาที่ผมถ่ายคลิปนะ ผมจะเปิดที่ความละเอียด 4K นะครับ 4K 60 frame rate ซึ่งถ้าความร้อนมานะ ภาพที่ได้คือกระตุกกระตุกยับเลย ตั้งแต่ที่มาใช้พัดลมเนี่ย โอ้เรียกว่าสบาย เวลาผมถ่ายนะ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ย ภาพไม่เสียเลย ภาพไม่กระตุกเลยทุกคน เรียกว่าอย่างลื่น แล้วก็ถ้าจะให้ดีเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ย เราต้องปิดไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นไฟก็จะสะท้อนกับหน้าจอมือถือ ตอนนี้ผ่านมา 29 นาทีเกือบ 30 นาที frame rate ก็ยังขึ้น 90 เหมือนเดิม แต่ปรับแบบนี้นี่คือซดแบตมากทุกคน <laughs> ผมปรับนี่คือแบบว่าปรับสูงสุดอะเปิดโหมดเกม เปิดแทรก frame rate เนี่ย โอ้โห ซดแบตมาก ตอนนี้ผ่านมา 55 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านมา 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกัน กดปิดก่อนนะครับ นี่ ดูนะ โอ้โห เครื่องนี่คืออย่างเย็นนะทุกคน นี่เย็นมาก มีแค่คราบแบบนี้นะครับ คราบไอน้ำ ปิดก่อน แล้วมาดูที่ตัว cooling fan โอ้ ใช้ได้เลยนะ นี่ ก็มีคราบไอธรรมดาเท่านั้นเอง เป็นยังไงบ้างสำหรับ Black Shark Funcooler 5 แล้วก็ Black Shark Funcooler 5 Pro น่าสนใจไหมใครที่ชอบเล่นเกมนานๆ ชอบสตรีมมิ่งหรือว่าจะเอามาไลฟ์สดถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ แนะนำให้มีติดไว้เลยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ และนี่ก็คือ Black Shark Funcooler 5 และ Black Shark Funcooler 5 Pro น่าสนใจไหม?